สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีวันนี้ครับ เรามีวัตถุมงคลนะฮะของหลวงปู่มหาศิลามาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยครับ วันนี้ครับมีทั้งรุ่นนะฮะรุ่นแรกและก็รุ่นสองเลยครับนะรุ่นแรกจะมาเป็นเหรียญพิมพ์อย่างนี้ฮะรุ่นแรกจะมาเป็นเหรียญพิมพ์อย่างนี้ครับนะของนี่ฮะ ของหลวงปู่มหาศิลานะรุ่นแรกจะเป็นพิมพ์นี้นะ รุ่นสองฮะอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าจะเป็นพิมพ์นี่ฮะอย่างนี้ นี่ฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับที่เป็น นี่ครับที่รุ่นอย่างนี้ฮะนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยครับที่เป็นพิมพ์จัมโบ้มีพิมพ์ตะกรุดนะฮะแล้วก็มีหลายๆพิมพ์นะครับ ก็อย่างที่น้องทราบไปอยู่นะครับ ว่าเป็นของปู่มหาศิลานะฮะได้เมตตาเขียนยันให้นะฮะนี่ มีสองรุ่นนะฮะนี่ นี่ฮะแต่วันนี้รุ่นนี้นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ที่น้องทราบกันอยู่แล้ว เดี๋ยวมีให้ชมกันต่อเนื่องครับนะพระปิดตา อันนี้เป็นพิมพ์กล่องเจ้าสัวนะครับนี่หลวงปู่เมตตาเขียนยันให้นะฮะนี่ครับ แปดสิบแปดเกจิคณาจารย์นะครับร่วมพุทธาภิเษกวันที่แปดเดือนแปดนะพี่ชายนะครับส่วนใครจะลุ้นนะมีนะฮะโอนสดนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านแต่ถ้าใครปลายทางองค์ละสี่ร้อยพี่สี่ร้อยสามลุ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะฮะลดให้แล้วก็ถ้าใครลุ้นสามร้อยห้าสิบใครโอนสดนะฮะสามร้อยห้าสิบสามลุ้น หนึ่งพัน บาทนะฮะใครที่ชอบลุ้นนะฮะผมบอกเลยว่านะครับนะทุ่มๆต่อๆนะพี่นะฮะผมนะฮะอยากอยู่อยู่ที่เราชอบด้วยพี่นะฮะบางครั้งอยู่ที่เราชอบว่าเราชอบแบบไหนนะฮะหรือเราชอบลุ้น หรือเราชอบแบบเลือกเปิดนะครับ ก็ตามราคานะครับ ดูพี่นี้ฮะพี่ชายคนนี้นะครับนะซื้อไปสองลุ้นนะครับนะเจ็ดร้อยบาท ดูพี่ชายเขาได้นะฮะ นี่ ได้ตะกรุดทองคำสามดอกนะฮะที่ซึ่งมูลค่า สองพันห้าร้อย นะฮะพี่เขาเอาไปเจ็ดร้อยนะครับได้พระสององค์นะฮะได้ตะกรุดทองคำอีก สองพันห้าร้อย พี่เป็นไงครับนะฮะผมบอกเลยว่าฮะอยู่ที่ดวงจริงๆพี่นะอยู่ที่ดวงจริงๆนะเพราะผมก็หยิบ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 เลยนะครับแล้วแล้วแต่ใครจะได้องค์ไหนนะครับ นี่ฮะบอกเลยว่าใครชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูพี่นะฮะตอนนี้ลุ้นก็มีอยู่นะครับนะเพราะผมมีอยู่มัน อ่า อีกนิดนึงอีกประมาณเจ็ดสิบกว่าลุ้นนะฮะแล้วก็อ่าเอามาเปิดแบ่งให้พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆพี่เดี๋ยวมาอัปเดตตอนต่อเนื่องสำหรับวันนี้ครับมาลองชมดูพี่ วันนี้ผมมีงานเรียบนะฮะมาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้พี่น้องนะฮะนี่ฮะ นี่ นะฮะเป็นปิดตาพิมพ์เล็กนะฮะ ที่เป็นรุ่นเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์เล็กปิดตานะฮะรุ่นเจ้าสัวเหนือดวงครับนี่ ลองชมดูนะครับพี่ นี่ฮะเลขโค้ดผมไม่แน่ใจฮะเลี่ยมขอบปิดไปแล้วนะครับลองเลือกดูพี่นะฮะชอบองค์ไหนนี่องค์ที่หนึ่งนะฮะ เอาให้ลูกหลานได้พี่องค์ละสี่ร้อยจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะฮะองค์ละสี่ร้อยบาท นะฮะการตีพระแท้นะครับนะแท้ตีการที่หนึ่งนะ ต่อมารายการที่สองครับนี่รายการที่สองนะครับสวยๆนี่ฮะ ลองเลือกชมดูพี่ชายชอบองค์ไหนนะฮะนี่ ดูกันไปช้าๆพี่ชายนี่องค์ที่สองนะครับ เลขโค้ดจะอยู่ด้านข้างผมมองไม่เห็นพี่นะฮะเพราะเรียบปิดไปแล้วนี่ไอ้องค์นี้เห็นองค์นี้บางองค์ก็เห็นนะครับเพราะเรียบปิดไปแล้ว นะฮะนี่อันนี้องค์ที่สามนะครับพี่ นี่องค์ที่สามนะครับ นะ ลองดูพี่ชอบองค์ไหนนะฮะ นี่องค์ที่สามนั้น ต่อมาองค์ที่สี่ครับนี่องค์ที่สี่นะฮะ ลองเลือกชมดูนะพี่นะองค์ที่สี่นะครับ นะครับอ่ะผมจัดโปรให้เลยถ้าใครจะรับนะฮะพร้อมกรอบนะฮะผมให้สามองค์หนึ่งพันบาทเลยนะเท่ากับลุ้นเลยถ้าใครชอบนะผมจัดโปรให้เลยนะครับ นี่ฮะ ต่อมาองค์ที่ห้าครับนี่ฮะองค์ที่ห้า นะเลี่ยมไว้เพราะพิมพ์เล็กนะพี่นะ นี่ฮะองค์ที่ห้านะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อว่านภูเขาควายครับนะพิมพ์เล็กนะฮะเนื้อว่านภูเขาควายครับ นี่ฮะองค์ที่ห้านี่ฮะ ต่อมาองค์ที่หกครับ นี่ครับโอ้โหนะแต่ละองค์พี่นะความสวยเหมือนคล้ายๆกันพี่นี่ฮะนี่ มวลสารแน่นๆอยู่แล้วพี่ชายนะครับนะลองดูว่าเราชอบองค์ไหนรายการไหนลองเลือกชมดูได้นี่ครับพี่ นี่ฮะ นี่ครับรายการที่หกนะฮะ ต่อมารายการที่เจ็ดครับ นี่ฮะรายการที่เจ็ดนะฮะ นี่ฮะรายการที่เจ็ดนะครับดูช้าๆพี่ชอบองค์ไหนปิดมาทันนะฮะใครทันใครไวใครได้ ต่อมารายการที่แปดครับ เป็นเนื้อขาวคำข้าวครับรายการที่แปด เนื้อขาวคำข้าวครับ นี่ฮะรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับเป็นเป็นพิมพ์เหรียญเจ้าสัวแบบนี้บ้างนะครับนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับรุ่นนี้นะฮะทั้งสองรุ่นนี้ฮะปลุกเสกวาระเดียวกันด้วยนะครับทั้งที่แปดสิบแปดเกจิคณาจารย์นะครับแต่รุ่นปิดตาเนี่ยเพิ่งออกนะครับเพิ่งออกที่ผ่านมาเมื่อสามสามสี่วันที่ผ่านมาก็คือปลุกเสกที่มาเลเซียด้วยสำหรับพระปิดตานะครับแต่ตัวนี้นะปลุกเสกสองแผ่นดินนะครับนะนี่ รุ่นนี้ครับแปดสิบแปดเกจิทั้งคู่นะครับนะบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับต่อแล้วมาพี่มากันต่อครับ รายการนี้ฮะจัดสร้างน้อยครับเป็นตะกรุดเงินคู่นี่ฮะ นี่ฮะเป็นตะกรุดเงินคู่ฮะมีจีวรติดมาด้วยฮะมีจีวรติดมาด้วยครับตะกรุดเงินคู่นะฮะ องค์นี้ฮะราคาเดิมพี่ชายนะครับน้องขอราคาเดิมครับ จัดสร้างน้อยแบบนี้ฮะเลขค้นเบอร์ฮะ สามเจ็ดเจ็ดครับองค์นี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับพี่ชายครับรายการนี้นะฮะ แปดร้อยบาทนะครับ สวยๆนะต่อมารายการนี้ครับซึ่งเป็นรายการรองจากเนื้อเงินเนื้อเงินเลยเนื้อเนื้อนวะนี่ต่ำกว่าเนื้อนี้นะรายการนี้เป็นเนื้อสตะโลหะนะครับเลขค้นเบอร์สามสามนะครับนะ ผมจะเปิดอยู่ที่นะฮะเก้าร้อยบาทนะเอ้ยเปิดแปดร้อยบาทพอพี่วันนี้ ขอแปดร้อยบาทพอพี่นะมีองค์เดียวนะรายการนี้จะเรียงมาเลยครับนะเนื้อเงินสตะนวะและก็ทองฝาบาททองแดงครับนี่ฮะ รายการนี้ขอที่แปดร้อยบาทนะครับนะรายการที่สิบนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะฮะเลขโค้ดเบอร์นะครับหนึ่งสี่สี่สอง นะฮะผมย้ำก่อนนะฮะมันทำไมรุ่นนี้โลหะราคาค่อนข้างสูงเพราะรุ่นนี้นะฮะ เป็นรายการพระผงส่วนเหรียญเป็นรายการเซอร์ไพรส์จากพระผงอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งทางทีมวัดจะสร้างนี่ฮะเขาจะเอาเหล็กเนี่ยถ่วงเลย ถ่วงรายการไหนที่เป็นพระผงเขาจะถ่วงไว้เลยเพื่อให้น้ำหนักเหรียญ กับพระผงเท่ากันนะฮะเป็นไงพี่นะฮะราคาเหรียญถึงถึงราคาแพงขนาดนี้นะเพราะเขาจะมีเหล็กถ่วงน้ำหนักนะฮะแล้วเหล็กนี้นะ สามารถเอาไปเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกแล้วด้วยนะครับแล้วก็สามารถบางคนก็เอาไปทำเป็นกรอบล้อมรอบบางคนก็เอาไปเป็นตะกรุดเอามาให้หลวงพ่อจารย์นะฮะเพราะพุทธาภิเษกแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์พี่เห็นอันนี้คืออธิบายให้พี่ฟังนะฮะขณะที่ไทยยังไม่รู้นะครับว่าทำไมเหรียญรุ่นนี้แรงจังนะครับแล้วก็หายากขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่นะฮะ รายการนี้นะพี่นะเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปนะฮะ รายการต่อไปเลยเป็นรายการเนื้อทองแดงครับนะทองแดงรุ่นนี้จะทำมาสีเดียวครับนะเป็นอองแดงออกมันปูฮะเลขค้นเบอร์สองศูนย์หนึ่งเจ็ดครับรายการนี้เปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาท รายการนี้เปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่นะรายการที่สิบสองครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับนี่เลขค้นเบอร์ฮะ เลขค้นเบอร์สี่หกเก้าหกฮะเลขค้นเบอร์สี่หกเก้าหกนะครับรายการนี้พี่นะฮะรายการที่ สิบสามครับแต่ห้าร้อยบาทพี่ชายนะฮะต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สี่ครับนั่นก็เป็นเนื้อทองแดงพี่เลขค้นเบอร์สี่หนึ่งแปดศูนย์นี่ฮะสี่หนึ่งแปดศูนย์พี่รายการนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันฮะรายการที่ สิบสี่ฮะต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าองค์นี้ก็สวยครับนะมาดูเลขค้นเบอร์ครับรายการนี้เลขค้นรายการที่สิบห้าเลขค้นเบอร์หนึ่งสองสองห้าครับรายการนี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้าต่อมารายการที่สิบหกก็จะเป็นพระผงนะฮะ สิบหกจะเป็นพระผงเนื้อคำข้าวสามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์เลขโค้ดเบอร์พี่ห้าแปดเจ็ดเจ็ดนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะห้าแปดเจ็ดสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบหก ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเนื้อว่านจินดามณีฮะเป็นเนื้อว่านจินดามณีครับรุ่นนี้จะออกผิวเหลืองๆครับรุ่นนี้นะฮะนี่ โอ้โหสวยครับนะเลขโค้ดเบอร์พี่แปดเก้าหกนะฮะเลขโค้ดเบอร์แปดเก้าหกนะพี่นะรายการนี้นี่ฮะสวยๆกันเลยครับ นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะฮะสวยๆแบบนี้เลยพี่ นี่ฮะ มวลสารแน่นๆครับรายการที่สิบเจ็ดนะฮะ สามร้อยห้าสิบบาทด้วยกันนะฮะต่อมารายการที่สิบแปดครับรายการที่สิบแปดครับเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์ครับนะโรจีวรด้วยพี่นี่ฮะเลขค้นเบอร์สองเจ็ดศูนย์หกนะฮะมวลสารแน่นๆอย่างนี้พี่เนื้อแร่กายสิทธิ์ครับนี่ครับคมๆอย่างนี้เลยพี่ชาย นี่ฮะ มวลสารด้านหลังลายเส้นหลวงปู่ไม่มีขาดไม่มีเกินฮะ นะฮะเจ้าสัวเหนือดวงพี่รายการที่สิบแปดที่สามร้อยห้าสิบนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับนะเป็นเนื้อคำข้าวเหมือนกันพี่ชายฮะโอ้โหพี่ดูมวลสาร นะฮะมวลสารเยอะแน่นอย่างเงี้ย นะฮะมวลสารเยอะๆอย่างเงี้ยโอ้โหพี่อยู่ด้านหลัง ด้านหลังมวลสารสุดจัดเนี่ย นี่ฮะด้านหลังมวลสารสุดจัดเลยพี่ นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะรายการที่สิบเก้าต่อมารายการยี่สิบครับเป็นเนื้อคชสารนะฮะเป็นเนื้อคชสารล้านปีครับ นี่ฮะเป็นเนื้อผสมกับใบลานครับนะเลขค้นเบอร์สามห้าห้าพี่นี่ฮะสามร้อยห้าสิบนะฮะรายการนี้พี่รายการยี่สิบต่อมารายการยี่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้ออ่า แร่กายสิทธิ์ครับนะรายการนี้เป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์นะฮะเลขค้นเบอร์ฮะ ห้าหกศูนย์หกครับพี่นี่สามร้อยห้าสิบบาทนี่ครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการยี่สิบสองครับนะเป็นเนื้อใบใบลานผสมคัชสารล้านปีพี่เนื้องามผสม ใบลานครับเลขค้นเบอร์สามสามศูนย์สามครับโอ้ เกือบทั้งตองสามสี่ตัวนี่โหแพงน่าดูนะฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่นะรายการนี้นะฮะ รายการยี่สิบสองต่อมารายการยี่สิบสามครับรายการสุดท้ายพี่นะฮะเป็นเนื้อใบลานนะพี่โทษทีฮะ เป็นเนื้อใบเอ๊ะไม่ใช่เป็นเนื้อคำข้าวนะฮะสามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์ นี่ฮะเลขค้นเบอร์ห้าเก้าเก้าสามห้าเก้าเก้าสามพี่รายการนี้ครับรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบสามครับนี่ฮะยังสวยกันเลยพี่ชายนะครับนะสวยๆนะฮะดูฮะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถปีนเข้าได้นะพี่นะนี่ครับสวยๆ นะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันมานี่นะพี่ อี พี วันพี่นะสำหรับคนที่ยังไม่มีเจ้าสัวไปเก็บนะฮะรีบเก็บกันได้เลยพี่ชายนะครับตอนนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากๆครับซื้อฝากลูกฝากหลานได้นะพี่นะแบบเลี่ยมกรอบน่ารักนะครับ โอเคพี่วันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆครับพี่ชาย